อันหนึ่งเอกกับเรื่องประชุมภาวนาปีนี้ก็ลูกสว่า บ่พ่อเคิงซ้ำ มา <laughs> สมมติว่า100 กว่า นะ <laughs> มาแก่ เท่าไหร่ปีนี้คือ60 วัดติ <laughs> พระบ่พ่อ200ซ้ำมั้ง ภาวนาออกพรรษา นะ เพราะฉะนั้นย่างจีไล่ก็ให้ตัวแทนมาแน่ผมว่า100 วัดก็จัก100 รูปก็ใครแน่ <coughs> วัดละรูปวัดละรูปไปแน่กันถึงบ่ได้มาแท้ก็ได้ แต่ให้ถูกต้องที่สุดก็หัวหน้าละเพื่อแสดงความเสียสละ มื้อนี้เด้อเพิ่นมีประชุม อดเอาเด้อจะเฝ้าใส่บาตรเพิ่นอนุญาตให้มื้อค่ำหนึ่ง ใส่บาตรเทโวก็ได้เยอะดอกว่าซั่นก็ได้ตัว เนาสิปีกตัวมา หยังล่ะ มาหาแก้ไขซอยกันจังซี่แหล้ว มีปัญหาแนวใดก็ได้ปรึกษาหารือก็ได้เอาแต่ผู้เดียวแบกเขาแบกเขาหมู่ก็บ่ รับภาระซอยกันก็บ่งามปานใด ในฐานะที่เป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นพวกกัน เพิ่นจังก่อนๆเพิ่นก็จึงมีแต่ว่า พ่อแม่บุญบารมีหลายวัดสาขาหลายจังสั่นจังซี่ก็ว่ามาจังสั่นแล้วบัดนี้เฮาก็สิบ่ปองดองเขาไว้บ่ต้อมกันไว้ก็สิเฮ็ดจังไดบัดนี้ ขอฝากไว้ ให้หมู่ให้พวกคิดอ่านไข้ควรพิจารณาแนวใดเป็นไปเพื่อความถูกต้องปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คิดเฮ็ดคิดทำ ทั้งวัดทั้งว่าเฮาพ่ออนุโลมได้ก็อนุโลมไปพ่อปีกญาติโยมได้ก็ปีกมาแน่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะในนามเครือข่ายตะกี้พ่อแม่เพิ่นก็7 มื้อเพิ่นเด้ อันว่าเตรียมงานจังซี่ก็7 มื้อ แล้วจังซี่ก็เจ็บสิ่งของเมียนของสะก่อนจังกลับซั่นเด้บัด อันนี้ก็ เตรียมบาตรตั้งแต่บ่ทันฮอดแล้วงานพุ่น <laughs> เตรียมบาตรขึ้นรถเตรียมบาตรขึ้นรถ เลยภาระตัวนี้ก็เลยหมดไปฮะนี่คำว่าภาระหาเวปัญจขันธา <laughs> เทระสะพาโลอะหัง อัฏฐตะเคดาเนเทโลไมหังพาโลอะหัมปิเทระสะพาโล นั่นเองคำว่ารับภาระตุละซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แนวใดสิพ่อซอยก็พ่อซอยแนวอื่นได้ก็ซอยเบิ่งการเบิ่งงานซอยบอกออกตนญาติโยมน้ำกันจังซี่ก็ใครอยู่เด้ โอ้ยเดี๋ยวโยมทั้งพุ่นทั้งพี่จะเฝ้าไปจะเฝ้ากลับเพราะท่านเมียนของ กลางเต้นก้อนกู้เต้นก้อนกู้นั่นกู้นี่ นะก็เป็นการซอยได้คือกันนี่อันผู้ใดไปหมดนั่งแต่ผู้เดียวสินำไปป้องทั้งใส่แน่ผู้บัดนี้ <laughs> หลายหมู่หลายท่านหลายรูปเบิ่งทั้งนี้ลัดทั้งนั้นลัดทั้งนี้ไปนะจะเฝ้าไปจะเฝ้าไป <laughs> ว่าท่านได้กู้เต้น อันนี้เป็นการอยู่ในกรอบของอัจฉตะเคดานิเทโลนี่ละภละทุละซอย บ่พอรีบก็เท่ารีบจะฮ้อน คำทั้งโลกก็ยังว่าใจเย็นๆใจเย็นๆอดใจได้เป็นพระ คือจะบ่มีอันใดเท่าใดก็มีช่วงเย็นสวดพระพุทธมนต์ประมาณ5 โมงเย็น ตี 5ร่วมกันลงอุโบสถ6 โมงครึ่ง หรือ7 โมงออกรับบิณฑบาตฉันภัตตาหารเสร็จ แล้วก็จังค่อยพวกญาติพวกโยมก็เจ้าทำประทานอาหารกติทอดกฐินกับปัง9 โมงนี่ละเก้าเท่าใดก็แล้วแต่ความพร้อมเพรียง หมายความว่ามื้อนี้กับมื้ออื่นเพราะฉะนั้นในฐานะวาระประชุมก็ผ่านพ้นไปหมด นี่ซ้ำเติมปิดการประชุม ด้วยอำนาจบุญกุศลพระเจ้าพระสงฆ์วัด เล็กวัดน้อยวัดใหญ่วัดไกลวัดไกลได้เสียสละมาร่วมกัน ประชุมกันก็ดีปรึกษาหารือก็ปรึกษาหารือกันในทางที่เป็นไปเพื่อความสะดวกสบายถูกต้องปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งเกี่ยวดีใจเดียวกันเป็นบุญกุศลเป็นมงคลด้วยอำนาจบุญกุศลพวกเขาได้เหตุได้ทำแล้วนี้ อำนาจบุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมโมคณะพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัย การงานสิ่งใดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการ
สาธุ
เอาปิดประชุม ผมมี ผู้ใดเสนออีกตัว อันผมมีกับพร้อมกันเลิกกันแล้ว